สวัสดีครับ วันนี้ขอพูดถึงภาษาอังกฤษสำหรับพนักงานรับโทรศัพท์ หรือ operator อีกประเด็นหนึ่งนะครับ บางครั้งด้วยสาเหตุต่างๆทำให้เราไม่สามารถฟังผู้โทรเข้ามาให้ทัน หรือเข้าใจได้ อาจเป็นเพราะสายมีเสียงรบกวน สายไม่ชัด ฝรั่งพูดเร็วด้วยสำเนียงที่ฟังยาก อย่างไรก็ตาม ถ้าคุณต้องการจะพูดว่า กรุณาพูดช้าๆหน่อยได้ไหมครับ คำถามนี้ไม่ยากนะครับ เพียงพูดว่า I'm sorry ขอโทษครับ Could you speak a little slower, please? กรุณาพูดช้าๆหน่อยได้ไหมครับไหมครับ Could you speak a little slower, please? คนจะถามว่า Could you speak a bit more slowly, please? โดยมีความหมายเช่นเดิมนะครับ Could you speak a bit more slowly, please? การที่จะขออีกฝ่ายหนึ่งทำอะไร โดยขึ้นต้นคำถามด้วย could you นั้นถือว่าเป็นการถามที่สุภาพมากนะครับ กรุณาพูดช้าๆหน่อย ให้พูดว่า Could you speak a little slower, please? หรือ Could you speak a bit more slowly, please? แล้วแต่คุณที่จะเลือกใช้นะครับ